สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ UPTOU ค่ะ วันนี้ ลิมกลับบ้านพอดีเลยนะคะ Jane พาลิมไปฝึกฝนมาวันนี้ ฝึกฝนการเป็นตำรวจนะคะ ตำรวจที่ดี ก็เริ่มเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นแล้วแหละ ตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับตอนที่แล้วๆนะคะ เพราะว่า ภาพเนี่ยไม่คมชัดเลย ถึงแม้จะปรับเป็น 1080 HD แล้วก็ตาม มันก็เปรียบเสมือนดัง 480 <laughs> โอเคค่ะ part นี้ไม่เป็นแล้วเนาะ Jane ปรับให้ภาพชัดขึ้นและ โอเค กลับบ้านแล้วลิม เรามาทำอาหารแม่ไม่รออีกแล้ว <laughs> แม่ไม่รออีกแล้วอะค่ะ ทำกินเองก็ได้ ลิมทำอะไรกินดีอะทำคนเดียว ทำคนเดียว ไม่ต้องแบ่งใคร สลัดละกัน อ้าว กดไม่ไป อ๋อ มีหลายแบบ โอเค ลิมยังขยันอีก เอ้า Jane ก็นึกว่าลิมอาจจะไปทิ้งแบบ นะ ทิ้งให้ก็ได้ ขี้เกียจใช่ไหมลูก อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ทิ้งแล้ว ยังไม่เลิกกัน ยังไม่เลิกอีกเหรอ แบบฟันนิ้วตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เลิกเหรอลิม ฮะ ต่อไปลิม ขนาดสลัดอะยังหั่นผักโดนนิ้วอะ Jane ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ <laughs> เทกระจาดค่ะ ไปกินสลัด เหมือนสลัดเลยไม่รู้คลุกเละเทะ คลุกแบบคลุกเลยอะ cooking อะ <laughs> คลุก โอ้ย ตอนนี้มีตังอยู่ 2,600 นะคะ
Royal Beach.
ก็โอเคเนาะ ก็ทำงานก็เริ่มเก็บตังค์ได้ หน้าไม่ค่อยจะอร่อย เอ้ย ทำไมสลัดมันมี
Naborf, Naborfadanga.
หรือว่าสลัดแขกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ
Unsta.
เอาอ่านไม่ทันเลย chip and salsa เอาแล้ว Jane เห็นเป็นสลัดเมื่อไหร่
Flex.
กินมันฝรั่งกับซอส อุ้ยน่าสนใจ Jane ก็หิวบ้างอะนะบางที แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ คือน้ำลายต่อไปก็ได้
Maybe Delo.
clean ไม่ได้ เอ้า
No me.
มันทิ้งเลยเหรอจาน โอ้ตาย อ๋อ ที่เป็นเหตุนี้ ก็เพราะอย่างนี้นี่เอง เอ้า Jane กดผิด Jane เผลอไปกดแบบเสียตังค์เอาตายแล้ว Jane อยากเก็บเงินให้เขาไปเปิดแบบทำงานมีธุรกิจของตัวเองก่อนนะ เพราะว่างานนั้นนะมันหาเงินได้ง่ายสุด มันได้เยอะสุดไงคะ ซึ่งจะขายอะไรกันอ่ะ เราต้องมาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยว Jane ขอเปิดให้ดูก่อนว่ามันมีการขายอะไรบ้าง อ่ะ หนึ่งเลยนี่นะคะ ก็ถ้าเราซื้อห้องสำเร็จรูปเงี้ย ก็ 8,000 นะคะ ซึ่ง Jane ไม่เอา Jane อยากทำเอง จริงๆอ่ะ Jane อยากขายที่บ้าน แต่ว่ามันต้องเลือกอีกสถานที่ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกแบบเหมือนดีไซเนอร์นะคะ ขายเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ อารมณ์นั้น ส่วนอันนี้ Jane ไม่ค่อย แน่ใจนะคะว่าเป็น การขายอะไร น่าจะเป็นพวกของตกแต่ง น่าจะเป็นขายของแบบทั่วไปอะไรอย่างงี้ Jane ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ขายเบเกอรี่ค่ะแน่นอน ซึ่งถ้าบอกมาได้นะคะ อยากให้ Jane ขายอะไรบอกมาได้ มี Remero Shop อันนี้ก็ขายพวกอุปกรณ์แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ อารมณ์นี้ ซึ่งมันขายได้เยอะแยะอะค่ะ ซึ่ง Jane สามารถสร้างเองก็ได้ แต่ว่า งบมันใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ Jane ก็อาจจะขายอุปกรณ์ตกแต่งของบ้านอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเบเกอรี่อะ เครื่องเบเกอรี่นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูเครื่องเบเกอรี่แป๊บ เครื่องเบเกอรี่เหรอ นี่สวนนอกบ้าน Jane หวังว่าสักวัน Jane จะซื้อให้แม่ลูกคู่นี้อยู่กัน2คนนะคะ <laughs> ไม่เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกที อันนี้ Jane ก็อาจจะขายพวกอุปกรณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ โต๊ะเตียงตู้อะไรประมาณนี้นะ อุปกรณ์ห้องนอน โอเคไหม ถ้าท่านผู้ชมไม่โอเคก็บอกมาได้นะคะ เราคุยกันเสร็จแล้วนะ เราทำความเข้าใจกันหมดแล้วนะคะ วันนี้ รีบมาทำอาหารกินแต่เช้าเลย อ๋อ ไม่ได้ปวดฉี่ ปวดหิว ปวดหิว <laughs> Jane ก็คิดได้ คุยกันไปก่อน รีบมาให้แม่ก่อนหน่อยสิ รีบมาลมเสียอยู่ เป็นไงลูก อ๋อ แม่รักลูก โอเค เราทำความเข้าใจกัน ลิมก็จะอารมณ์ดีขึ้นหน่อย
Lana.
หรือไม่ลิมก็ต้อง
Ikinu.
Yoga.
Abu Dabri.
แชร์ secret เลยเหรอ
Low.
คุยกับแม่กันนี่แหละ กินต่อกินต่อลิม
Shoot so grave.
อ่ะ มักกะโรนี and cheese แต่ว่าถ้าชีสเนี่ยชอบ แต่ว่าชีสกับมักกะโรนีมันอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมันอยู่ๆเนาะลิมไปอาบน้ำ อ๋อล้างจานก่อนนะคะ เป็นคนดี โอเค มาแล้ว Get a case assignment นะคะ ก็คือวันนี้เราได้เคสแล้วนะคะ คือหลังจากที่ Jane หายไปเนี่ย Jane บอกเลยว่า Jane ไป ศึกษามาว่าแบบมันต้องทำยังไงบ้างอะไรยังไงนะคะ ก็คือเหมือนกับเราต้องทำเคสไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเหมือนภารกิจไปเรื่อยๆทีละอันทีละอันนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนนะ แล้วค่อยไปทำ มีคอมให้ฉันใช้ไหม ฉันขอร้องละ แย่งคอมหัวหน้าใช้มาละงานนี้ Get case assignment ขำแป๊บ โอเค อาบน้ำที่นี่มาละ เมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำมานะครับ ขอโทษที Kenny is off to work หัวหน้าครับ ขอใช้คอมได้ไหมครับ ดูสิคะ ความมีน้ำใจ คุณจะลุกให้ฉันไหม
Oh.
สนใจกันหน่อยก็ได้นะ โอ้ยไม่ใช้ก็ได้ ใช้ของคนอื่นก็ได้แย่งคนนี้ใช้ก็ได้ คือใครมีน้ำใจให้ผมใช้คอมบ้างไหมครับ อย่าไปเล่นเซไปเล่นอะไรเราทำงานริม วันไหนเราขึ้นไปแล้วก็ลงมาใหม่โอ้ยตายฉันละเหนื่อยกับเธอ ใครมาแย่งคอมเราใช้เนี่ย โอ้แย่จริง ตัวนี้ไม่มีคอมอ่ะ ขอบคุณ คนนี้มีน้ำใจไงคะเขาลุกให้เราใช้ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อเซตร้อยนะคะ เรียบร้อยไปหนึ่ง ต่อไป start case map case map อยู่นี่ค่ะ นี่แผนที่ นี่คือแผนที่ของแบบเหมือนแผนอะว่าแบบ ตรงนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อารมณ์นั้นอะไปทำเคสนะคะ เออเอาเอาเอาง้อ ไม่ธรรมดา แล้วก็ travel to crime scene เรียบร้อย เอาละ ดูเพลงสิคะท่านผู้ชม Can you find the clue with อ๋อ เหมือนงานแรกที่เราทำอะค่ะ ก็มาสืบสวนคดีเฉยๆ อันนี้มาสืบสวนนะคะ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน บอกให้เทค เกิดอะไรขึ้นคะบ้านหลังนี้ เกิดการต่อสู้กันนะคะในห้องครัว Take witness report โอเค อยู่นี่ แหม ผู้ต้องหา เอ้ย ไม่ใช่ ผู้เขาเรียกว่าอะไรพยานเนี่ยอยู่กันพรึมนะคะ <laughs> พยานอยู่กันพรึม อ้าว ถ่ายรูปเขาพอแล้ว ถ่ายรูปเราไปถ่ายตั้งเยอะแยะ Collect clue at the crime scene อ่ะ เอามาสักอันสองอัน อ่ะ เอาให้หมดค่ะ เอาให้หมด แควบเก็บให้หมด grab ให้หมด พอหมดยัง หมดยัง หมดยัง โอเค Return get report from witness ก่อน โอเค ไปคุยกับ เขาแป๊บ โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว
Bani Zayaga.
อ๋อ get another ด้วยคนอื่นด้วย
Wixana Zarspa.
witness นะคะ เราไปหาพยานคนอื่นแป๊บ
Sublurf. Dambila.
ทำงานกันอย่างแข่งขันนะคะ
Dromis Yula. Maureen.
โอ้ย วันนี้เป็นวันแรกเลยนะเนี่ยที่ทำงานไหลลื่นนะคะ กลับบ้านได้อย่างรวดเร็วทันใจ
Hali. Sistun Turib.
โอเค
Bifitel.
เรียบร้อยนะคะ เรา สอบถามร้อยแล้ว
Befite Gully.
ก็กลับไปที่ police station นะคะ อ่ะ มาถึงแล้วนะคะ police station เรียบร้อย มาถึงสถานีตำรวจเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเขาบอกให้ เหมือนกับตรวจสอบสิ่งที่ได้มานะคะ จากคดี อ่ะ นี่ทำอะไรคะ หนังสือคดีอะคะ อ๋อ โอ้ย Lord of the Swing นึกว่า Lord of the Ring <laughs> แล้วมีการเอาไปวางทิ้งที่ห้องหัวหน้าเฉยเลยค่ะ หยาบคายมากนะคะริม โอเค เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ได้ logic มานะคะ ทักษะ ตะกะนั่นเอง นะคะอย่างเดียวก็หมดแล้ว Finger Point at Book Station เนี่ยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่นี่มัน Fingerprint <laughs> ขำแป๊บ ริมปวดอะไรริมก็ต้องทนทนหน่อยนะ วันนี้ขอให้ตั้งใจทำงานนะคะ เพื่อเงินนิดนึง เพื่อเงินเลยนะคะ ประเด็นคือเพื่อเงิน <laughs> เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่หมดเหรอคะ เลยอีกอันหนึ่ง อีกอันเดียวนะ ฉี่แตกก็ช่างมันเนาะ ก็ริมเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> อีกอันเดียว ริมใจเย็น จะเสร็จแล้วริมใจเย็นริมใจเย็น โอ้ยริมเอ้ย อย่าเพิ่งหมดเวลา โอ้ย cross the profess เดี๋ยวนะ โอเค อันไหนดีอะรูปแล้วกัน อย่าเพิ่งกลับบ้าน กำลังสนุกกับการทำงานเลย ไม่นะ ผมไม่ยอม ผมจะฉี่แตกผมก็ช่างมัน แต่ผมจะทำงาน ไม่ <laughs> ดูเวอร์ เอา bye bye แล้วอะ กลับแล้วเหรอ ขอไปฉี่ ทนไม่ไหวจริงนะคะ เขาบอกว่า <laughs> ถ้าเดินนี่ยังกับเป็ด อ้าว วันนี้ได้258ค่ะ ตบมือให้ริมหน่อยค่ะ ไงล่ะคะ วันนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่า วันนี้ริมตั้งใจทำงานมากนะคะ ก็สมกับความพยายามจริงๆ โอเค ปวดฉี่นะคะ อ้าว ยังไม่ได้ฉี่หรอกเหรอเมื่อกี้ อ้าว ไปฉี่ เอาแม่ถึงบ้านก่อนแหละ วันนี้แม่ทำงานได้500หรือเปล่า เมื่อกี้ Jane มองเห็นแบบๆ หู 3,100เลยค่ะท่านผู้ชม วันนี้เมื่อกี้ใครทำเงินได้500ค่ะ มันแวบขึ้นมา แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าได้ละกัน นะคะ อาจจะเป็นได้รายได้เสริมที่เราตั้งใจทำงานก็ได้ Jane ก็มองไม่ค่อยออก แม่ ประจำอะแม่ แม่เคยรอหนูบ้างไหม หนูอยากถามแป๊บ กินของแพงค่ะ party size เลย <laughs> แม่แป๊บ แม่แก่มากนะคะ อีก 59 วัน หุย ใกล้ไปแล้วนะแม่ เดี๋ยว แม่ใกล้แล้ว โอเค อ้าวลิมทำหกทำหกไปหมดเลยทำหกทำหกทำไมจะต้องพูดสองรอบ <laughs> อ้าวเท่เรียบร้อยค่ะ party size ทำให้ทางบ้านกินกันเลย วันนี้ แม่ขอมานั่งทำความสะอาด แล้วก็มาฮักลูก ฮักกันได้ ถ่ายรูปตลอดตลอดไม่เคยไม่ถ่ายอะไรเลย กินเถอะลิมไม่ต้องคุยด้วย วันนี้ให้ไปคุยกับสาวนะคะ
Smanzi?
วันนี้พาไปจีบสาวแป๊บ ชีวิตจะได้มีอะไรน่าตื่นเต้นตื่นเต้นมาอีกนิด หรือไม่ก็ติดหนี้นะคะ น่าตื่นเต้นดี
Ameba.
<laughs> สาวคนนี้สนใจไหมคะ คนนี้ โอ้มีแต่คนผมสั้น แล้ว Jane ไปกดที่ริมทำไม Travel with ไปกับแม่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรไปคนเดียวดีกว่า เอาเป็นสถานที่ที่มันน่าตื่นตาตื่นใจนิดนึงไนท์คลับแง่อย่างงี้นะคะจิมนะคะ library อ่ะไนท์คลับดีกว่าเราไปไนท์คลับกัน สิ่งที่เราฝันไว้ว่าอยากจะเจอสาวสวยนะคะ แต่คนแรกที่เรานั้นเข้ามา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ ไงหูมากันเป็นแก๊งค่ะคุณผู้ชม แล้วเจ๊จะทำเสียงสูงทำไม หรือไม่ถ้าหาสาวไม่ได้ก็หาหนุ่มกลับไปนะ เธอเป็นใคร น่าสนใจนะคะ น่าสนใจ ฟันนี้สักแป๊บ ข้ามหัวคุยข้ามหัวคนกลางมันไปเลยค่ะ ลิมบอกไม่เอาไปนั่งข้างคนนู้นดีกว่า เอารู้งานค่ะ รู้งาน อ้าว ตัวก็ค่อนข้างที่จะขาวนะคะ ขาวมากไปฉีดกลูต้ามาหรือเปล่ากันสองคนอินี่มาจากไหน ไม่เกี่ยว อีแฝดนี่มาแย่งผู้หญิงเราทำไมเราไปคุยที่อื่นกันสองคน <laughs> อ๋อ จีบคนไหนดีไหมนะ Tell joke about penguin นะคะ เล่าเรื่องราวตลกเกี่ยวกับเพนกวิน อาจจะไปทำเดินท่างงแงงงแงงเหมือนเพนกวินก็เป็นได้
Ah.
มาขั้นกลางทำไมเนี่ยเดี๋ยว มาขั้นกลางทำไมเขาคุยกันสองคน เฮ้อ ให้ตายเถอะโรบิน
Sheshere. Binkapa Baru.
คุยกับวันนี้ ต่อไปนะคะ แล้วก็ค่อยเข้านะคะ
Abini Shrozies Nuloy.
โรแมนต์นะคะ ถามว่าโสดหรือเปล่า นั่งกันสองคนนะคะ นี่โต๊ะนี้นั่งได้แค่สองคน คนอื่นไม่เกี่ยวนะคะ มาเรามาปรับมุมดีๆค่ะ
Sensibi Kiniku. Swarspa.
คนดูจะได้ไม่เวียนหัว
Befite Shamagra.
Zisamba.
Jane ว่าผู้หญิงคนนี้น่าสนใจนะ
Grinoi Hoiby.
ดูแบบดูมั่นนิ่งอะ คิดหนักแป๊บ อุ้ยเขินแป๊บ เขินแป๊บค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
Besh.
Tribs.
เขินอยู่เขินอยู่ ยิ้มยิ้มใจลอยแล้วไง
The Bazoo.
อุ้ยทำไปเดทได้แล้วนะคะ
Ah.
Pick up line
Blob Abgor.
Yebu.
Tringella Longi.
ถามคำถามเกี่ยวกับความ love แป๊บ
Pani Viba.
ความ love
Zana Hoy Tombra Abazirit.
ตังหายไปไหน 100
Ooh, ooh, ooh. Lamina Golpa.
ขำ ตังหายไปไหน100
Bibiteb.
อุ้ยตายใจเย็น
Shalbo Bempi.
คุยอย่างนี้ Jane ก็นึกว่าอะไร ให้ดอกไม้แป๊บ อย่าเพิ่งไปคลอเคลียร์กับแขนเขา ไม่ดีนะคะ หามุมดีๆ เราคุยกันสองคน
Dorna.
อ้าวไปไหนอ๋อลูกไปให้ดอกไม้ค่ะ มอบดอกไม้นี่มันต้องยืนนั่งไม่ได้นะคะ
Nova. Kel.
ง้าวรับด้วยค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่รับเลยค่ะ
Wow.
ว้าวมีดู
Dorna.
Jane ขำ ดูเอวคนนี้
Daba.
Conjibjoy.
<laughs> ดูเอว
Sminchi Da.
Uh-huh.
Kalu Pizoy Bumba.
จูบมือเลยได้ปะ
Emma.
มันคงไม่ละลาบละล้วงเกินไปหรอกเนาะ อุ๊ยยอมด้วยอ่ะ
Ah,
เฮ้ยยอมด้วยอ่ะจริงดิ
ah, Nopsa.
ว้าวอีกแล้วว้าวอีกแล้วขำ
Oh, Zarp.
Snorms.
ง่วงเหรอลิมอย่าเพิ่งง่วงได้ไหมลิมกำลังมันเชิญกันไปเที่ยวที่อื่นผู้หญิงอาจจะไม่สวยนะคะแต่อาจจะดูน่าสนใจ อาจจะมาคลายความเหงาให้ลิมได้ดูชั่วคลายความเหงา <laughs> เปลี่ยนคำพูดไหม ไปไหนดีอะ ไปพิพิธภัณฑ์ ไปพิพิธภัณฑ์ตอนเที่ยงคืนเดี๋ยว เราจะคุยคนนี้ไปก่อนนะได้ค่ะถ้าเจอคนถูกใจค่อยบอกเลิกเอาให้หน้าหงายกันไปเลย นี่ค่ะเงียบๆอยู่กันสองคน First kiss เลยได้ไหม First kiss เลยได้ไหม จูบแรกนะคะ วันนี้จูบแรกจะเป็นยังไง เอาล่ะค่ะ ดูบรรยากาศแป๊บเดินห่อเหี่ยวอย่าเพิ่งเดินเหี่ยวดิลิม
Oh.
ว่าไงแบบ โอเคโอเค
Oh! <laughs> Drinks growl.
อายเลย ขอโทษครับ
Oh.
โอเคโอเคถามก็ได้ว่าโสดไหม ไม่จบแล้วไม่จบแล้ว
Sheshere.
โดนผลักหน้าสงายเลยค่ะนะคะเรามานั่งไปด้วยกันและ
Binkapa Baru.
Roba.
คุยกัน
Hmm.
Yeah,
นี่ชมรูปลักษณ์นะคะชมรูปลักษณ์ภายนอก
Supta, The Charb.
Ciao?
โอเค
Henchwe,
ดูหน้าลิม
Hitchla.
<laughs> งานนี้นะคะ
Yibs, oh.
โดนแล้วไงลิม โดนเขาชิงกลับบ้านไปแล้วลิม <laughs> คนนี้ไม่สำเร็จนะคะบอกเลยไม่สำเร็จแนบเลยละกัน แนบมาเลยละกันไม่คุยด้วยเรางอน มานอนข้างๆเนี่ยแหละ <laughs> คำ โอเค แนบอีกหน่อยเอาจนเขียวอะค่ะ <laughs> ขำที่นอนที่พิพิธภัณฑ์ เดท unsuccessful เป็นเดทที่ไม่สำเร็จอย่างเต็มที่ แต่อย่างเต็มที่ด้วยนะ โอเคอีก1 ชั่วโมงไปทำงานค่ะ อยู่เสมือนบ้าน อ้าวมาแล้ว เรียบร้อยนะคะวันนี้เราจะทำเสียงสูงอีกแล้ว เพื่อ น้ำก็ยังไม่ได้อาบนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรให้ยีนยังไม่ลด แล้วก็หิวอ่ะขอกินข้าวก่อนทำงานแป๊บ ซื้อแซนด์วิชกิน 11 บาท เอาแบบประหยัดประหยัดนะคะ แต่อิ่มอิ่ม Jane หิว ลิมอยากกินตอนหน้า Jane ตอนนี้นะ Jane หิว ลิม ยืนเหม่ออีกแล้วว่ะ ยืนเหม่อบ่อยจัง ลิม ใจลอยไง จูบแรกที่พลาดไปอ่ะ ผู้หญิงไม่ชอบเลยค่ะ ถ้าลาบละลวงเกินไป คินนี่ไปทำงานแล้วนะคะ Get off โอเค ปิดประตูก็ดังเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้แฮปปี้ค่ะ ก็โอเค หิว ฉันหิว ฉันก็นั่งมองเธออยู่ แต่ไม่ <laughs> คือหิวจริงตอนเนี้ย <laughs> กินข้าวให้เสร็จก่อนนะลิม We travel to crime scene ด้วยเหรอ ผู้ต้องสงสัยนะคะ ดูหน้าตาชัดๆ ให้ชัดแจ่มแจ้ง ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นตัวเป็นตน Get the criminal finger point at the booking station นะคะ ไป at crow อีก แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปที่ crime scene เลยแล้วกันเนาะ โอเค ถึง <coughs> เสียง โอเค ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ ว้าย บ้านสวยจังเลยอะ บ้านหรืออะไรเนี่ย นี่มันบ้านเหรอคะท่านผู้ชม นึกว่าคฤหาสน์ วิบ้านจริงค่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าเธอนอนร้องไห้อยู่ โอ้ยรวยมากนะคะ จัดว่ารวย รวยแบบรอเรือเน้นๆด้วย <laughs> ถ่ายแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เสร็จแล้วก็มาเก็บหลักฐาน เสื้อผ้ากระจุยกระจายเลยเหรอ โดนข่มขืนเหรอ อุ้ยตาย
Ringa.
น่าสงสารจริงๆ
Zompus Shishubi.
อีกนิดเนาะ
Chobaba.
โอเค เราไปเก็บหลักฐานนะคะ แล้วก็ลงมาสอบถามอีก ดูง่วงๆ แต่ว่าริมช่วยทำงานหน่อยนะ อย่างน้อยก็ได้เงินเข้าบ้านมาเยอะๆโอเค
Grenea.
คุยกันยัง ยังคนนี้ยัง
Arvini. Usharki.
ถามได้ด้วยว่าโสดหรือเปล่า คงไม่เอานะคะ <laughs> วันนี้ได้งานไปเยอะมากนะคะริม โอเค เรียบร้อยนะคะ เหลืออะไร หมดแล้วเหรอ กลับสถานี อ่ะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ Talk to the chef เดี๋ยวที่นี่มีเชฟด้วยเหรอ คนนี้หรือเปล่า อาจจะคนละเชฟ
School Yipsy.
ว่าแต่เชฟนี่ใครคะ
So, Zadakoi?
เฮ้ย
Huh?
เลยอุ้ย198กับอีก300 300นี่แม่ทำหรือเราทำ โอเค มาแล้วนะคะ เป็นว่า วันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนละกันเนาะค่ะ คุณแม่เริ่มไม่ขึ้นอายุไขแล้ว แม่จะไปแล้วเหรอแม่ ไม่เอาดิ แม่ต้องอยู่กับลิมก่อน ไม่เอาจะไม่ให้แม่ไปอ่ะ ไม่ได้แม่อย่าไป ลิมขอกอดแม่ทีนึงก่อนไป
Wednachar Opa.
ฟอนนี่ก็แล้วกัน
Troute.
Oh, Borby.
กอดไม่มี
Darboing Yabba Borf.
โอเค
<laughs> Yep.
เรามาเล่าเรื่องตลกให้แม่ฟังกันนะคะ
Hey, Wes. Orphan. Oh.
ใครเครียดใครเครียด แม่ใกล้จะไม่อยู่แล้วล่ะ จริงๆ ดังนั้น Jane ควรจะหาลูกหลานให้แม่ได้อบอุ่นใจ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าครั้งหน้ามาก็วันศุกร์แล้ว แล้วก็เป็นหยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดเสาร์อาทิตย์นี่แหละ เราจะพาไปจีบสาวกันในตอนหน้า Jane จะพาไปจีบใครยังไง ก็รอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พอกันก่อนแค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครอยากติดตามตอนต่อไป ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ Channel Jane กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see you later ค่ะ บ๊ายบาย เอ๊ะ เดี๋ยวลำโพงพัง